สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ใน iOS 16 เมื่อเราเปิดหน้าเว็บเพจขึ้นมาในแอป Safari เราสามารถจับภาพหน้าจอทั้งเว็บเพจได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่ม Power พร้อมกันเพื่อจับภาพหน้าจอ จากนั้นแตะบนภาพขนาดย่อที่แสดงขึ้นมา ในหน้าจอการปรับแต่งการจับภาพหน้าจอ แตะทั้งหมดเพื่อจะเซฟหน้าเว็บเพจทั้งหมดเก็บไว้ จากเดิมใน iOS 16 เมื่อเราแตะเสร็จสิ้น เราสามารถเลือกเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปเก็บไว้ในแอปไฟล์ได้ครับ แต่ใน iOS 17 เพิ่มความสะดวกขึ้นไปอีก เพิ่มตัวเลือกบันทึกไปยังแอปรูปภาพ เพื่อให้เราเลือกเซฟหน้าเว็บเพจทั้งหมดเป็นไฟล์รูปเก็บไว้ในแอปรูปภาพได้ด้วย เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานขึ้นไปอีก เพราะบางคนอาจไม่ต้องการเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ และยังต้องไปเปิดดูจากแอปไฟล์อีกที วิธีใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ทำให้เราสามารถเซฟแล้วเปิดดูจากแอปรูปภาพได้ง่ายๆทันที จากนี้ไปเลือกเซฟกันได้ตามต้องการแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ